สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 18 มกราคม 2025 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 77 จากวันนี้ 75 เราเหลืออีกประมาณ 48 ชั่วโมง ก่อน TRUMP เข้าพิธีสาบานตนทำให้ TRUMP เป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 2 คนที่ 47 ในส่วนของอุตสาหกรรมคริปโต สิ่งที่เราจับตาคือคำสัญญาของ TRUMP คำสัญญาที่บอกว่าอย่างแรกเลยนะ on day one I will fire Gary Gensler วันแรกที่ผมรับตำแหน่ง ผมจะไล่ Gary Gensler ออก สัญญานะแม่งพูดกัน Gary บอกพี่ไม่ต้องไล่ผมไปเองนะครับ ทีนี้มีอีก 4 ข้อที่ชุมชนคริปโตในสหรัฐอเมริกาจับตานะคลิปนี้เราจะไม่กล่าว เราจะพูดถึงโลกแห่งความเป็นจริงนะข้อที่ 1 สัญญาที่ TRUMP สัญญานะครับ establishing a crypto advisory council คร่าวๆคือ จัดตั้งสภาคริปโต ร่างแนวทางปฏิบัติกำหนดนโยบายเพื่ออุตสาหกรรมคริปโตนะข้อที่ 2 rescinding SEC accounting guidelines นะตรงนี้SAB 121 นะคนเก่าทราบดี คนใหม่ที่เข้ามา SAB 121 เนี่ย เป็นนโยบายทางบัญชีที่ทำให้ยากต่อห้างร้านนิติบุคคลในการจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิตอลข้อนี้ TRUMP บอกว่า TRUMP จะยกเลิก หรือแคมเปญของ TRUMP บอกว่าเขาจะยกเลิกข้อนี้นะครับ ข้อที่ 3 ending Operation Choke Point 2.0 Choke Point 2.0 เราทราบดี เป็นปฏิบัติการที่นักการเมืองที่เป็นปรปักษ์กับอุตสาหกรรมคริปโต อย่างคุณป้ามหาภัยอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยต้องการทำทุกวิธีทางเพื่อกำจัดคริปโตออกจากสหรัฐ ต้องการให้มีแต่เงิน fiat นะตรงเนี้ย TRUMP ก็จะยุติให้หมด Operation ต่างๆ นโยบายต่างๆ ที่ดูเหมือนมาเตะตัดขาคริปโตเนี่ยต้องกำจัดให้หมดนะครับ ข้อที่ 4 คือไฮไลท์คือหัวใจที่ทุกคนรอคอย creating a US Bitcoin Reserve เสนอให้มีการเอา Bitcoin มาเป็นทุนสำรองของประเทศ ซึ่งตรงนี้เขาเขียนว่าจะอยู่ภายใต้การบริหารของ Treasury Department Treasury Department ก็คุณหญิงย่าเจเน็ตเยเลนซึ่งคุณหญิงย่าเตรียมเกษียณ เตรียมไปเลี้ยงหลานถักโครเช คนใหม่ที่เข้ามาคือคุณสกอตต์เบเซนนะคนนี้ไม่ถือเป็นนักการเมืองสายเลือดบล็อกเชน แต่ถือว่ามีประสบการณ์ด้านการเงินนะตรงเนี้ยหลายคนตั้งความหวังว่าแกน่าจะเห็นด้วยนะแกน่าจะเข้ามาบริหารตรงนี้นะครับ ทีนี้ 4 ข้อนี้เนี่ยถามว่าจะเกิดเร็วแค่ไหนนะ TRUMP สาบานตนเสร็จ เราอาจจะไม่ได้ยินข่าวคริปโตหรือเปล่า หรือจะมีข่าวคริปโตเข้ามานะโลกคริปโตเราทราบดี ขับเคลื่อนได้เหรียญหมาเหรียญมีมเหรียญแมวเนี่ยขับเคลื่อนได้เพราะข่าวคริปโต #TRUMP จะทำอย่างนี้ โปรเจกต์นี้จะทำอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เราต้องเข้าใจกันว่า ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยอำนาจจะมาหลังสาบานตนนะพอสาบานตนเสร็จเนี่ยสามอำนาจที่เห็นได้ชัดคือ 1. เป็น Commander in Chief TRUMP จะเป็นเหมือนผู้บัญชาการทหารสูงสุด 2 คือ Executive Order อำนาจฝ่ายบริหาร อำนาจที่เหมือนราชโองการคำสั่งที่ไม่ต้องผ่านสภานะ3คือ legislative order อำนาจทางนิติบัญญัติ ในส่วนของคริปโตเนี่ยเพื่อน ฝั่งของ Bitcoin Reserve ตกอยู่ภายใต้ legislative order ภายใต้สภานิติบัญญัติ การทำ Bitcoin Reserve ต้องผ่านกฎหมาย ตรงนี้เป็นหน้าที่ของนักการเมืองอย่างซินเตียลูเมส คนที่ร่าง Bitcoin Act พรบ Bitcoin ในสหรัฐอเมริกา ต้องการจะซื้อ Bitcoin ปีละเท่านี้เท่านี้เป็นเวลา 5 ปีนะครับถ้าจำไม่ผิดปีละ 200,000 BTC เป็นเวลา 5 ปี ตรงนี้ TRUMP ทำอะไรไม่ได้ เป็นหน้าที่ที่ซินเตียโลเมสต้องเอาเข้าสภา ต้องไปดีเบต ผ่านสภาล่างสภาบน ถึงเวลา TRUMP เซ็นแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ สิ่งที่เราจับตาสิ่งที่จับต้องได้มากที่สุดคือ executive order ตรงนี้ต้องมานะครับ executive order ที่TRUMPสัญญาคือ การร่างแนวทางปฏิบัติเพื่อกำหนดนโยบายอุตสาหกรรมคริปโต ตรงนี้ผมลุ้นว่าต้องเกิดขึ้นภายในมกราคม late สุดกุมภาพันธ์นะครับ ตรงนี้ถึงแม้หลายสื่อข่าวจะเขียนว่า วันแรกที่ TRUMP เข้าเนี่ย TRUMP จะออก executive order ทันที ตรงนี้ไม่การันตีนะนั่นคือกาว แต่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะเผื่อใจเพราะอะไร TRUMP สัญญาเยอะมากนะ TRUMP บอกว่า day one ผมจะทำอย่างนี้จะทำอย่างนั้น สัญญาใหญ่ ๆ ที่เป็นสิ่งที่คนอเมริกันจับตาเนี่ย คือในส่วนของ immigration ในส่วนของคนที่เข้ามาต่างด้าวที่เข้าในสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมาย ตรงเนี้ย TRUMP บอกว่าอะไร on day one เขาจะทำ mass deportation จะมีการไล่คนที่เข้ามาในสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดนะใหญ่ขนาดที่ว่าเขาจะ activate National Guard หรือจะเอาทหารรักษาดินแดนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการขับคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายออกนอกประเทศ เรื่องแบบนี้เพื่อนๆ จะเป็นเรื่องที่กลบข่าวคริปโตไปเลย อาจจะเป็นอาทิตย์ถ้ามันเกิดขึ้นนะมันจะเหมือน ไฟไหม้แคลิฟอร์เนียที่แบบ 1 สัปดาห์ไม่มีใครพูดถึงอะไร มีแต่พูดถึงเรื่องไฟไหม้นะตรงนี้อาจจะทำให้คริปโตดูเงียบๆนะครับ 2 คือในส่วนของ การขุดบ่อน้ำมันนะ TRUMP สัญญาว่าวันแรกเลยผมจะออกคำสั่งให้มีการขุดบ่อน้ำมัน เพื่อความมั่นคงด้านพลังงาน domestic energy supply สร้างงานในสหรัฐอเมริกา ตรงนี้ก็จะเป็นข่าวใหญ่ นะ แล้วก็ในส่วนของ ภาษีศุลกากรที่ TRUMP บอกว่าจะคิดภาษี เม็กซิโก 25% แคนาดา 25%จีนเพิ่มอีก 10%แล้วก็อีกหลายเรื่องที่ TRUMP สัญญาว่า on day one เขาจะทำ นะครับ เพราะนั้น day one day two เนี่ยเพื่อน หลายอย่างมันอาจจะดูเงียบๆนะ อาจจะมีการเซ็น executive order สำคัญสำคัญบางอย่าง นะ แต่วันที่ 3 วันที่ 4 เนี่ย reality จะเกิดขึ้นแล้วว่า เฮ้ย และที่สัญญา จะทำหรือไม่ทำ นะครับ เพราะนั้น ตรงนี้ยกตัวอย่าง Bitcoin Reserve การเก็บ Bitcoin ในคลังของประเทศเนี่ย มันยังไม่มีไทม์ไลน์ออกมา ตรงนี้ผมพูดอะไรไม่ได้ แต่ถ้ามันมีไทม์ไลน์ผมจะมาอธิบายแบบ 1 2 3 4 อย่างละเอียดนะ สิ่งที่เราลุ้นอีกครั้งนะครับ คือ Trump Executive Order ว่าด้วย Cryptocurrency จะต้องเกิดขึ้น ลุ้นว่าให้เกิดขึ้นในมกราคม เพราะถ้าเรื่องนี้เงียบ มันก็จะทำให้เรื่องที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เงียบตาม นะ เพื่อนๆที่ตามข่าว TRUMP เพื่อนๆที่ตามข่าวการเมืองสหรัฐอเมริกา คิดยังไง คิดว่า Executive Order ว่าด้วย Cryptocurrency จะเกิดขึ้นเลยหรือเปล่า สัปดาห์แรกที่ TRUMP รับตำแหน่งหรือเปล่า คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพ และในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม